มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
โอเคครับ
ลอดห่วง
ห่วงใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงแบบนี้
อ๋อ โอ้
คือจะลอดห่วงนั้น
ขอโทษครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
นั้นชมครับ
มาคอกเดียว
ไป
เออค่ะ คุณเดี๋ยวไม่ต้องเต้นคุณมาเป็นคู่อ่ะอยากเห็นคนนู้นกระโดดด้วย
อยากดูใช่ไหมครับ
ใช่
เอาห่วงมาเลย
อย่าไปบ้าจี้ดิ
อ๋อ
เฮ้ยเขาก็รอดได้เหมือนกัน
เออได้เหมือนกันนะเกือบได้นะ
ครับต่อไปจะเป็นอะไรที่มันอลังการกว่านี้
อลังการกว่านี้
ดูเลย
ขวด
ขวดเปล่าครับ
ครับ
นำผ้ามาคลุม
แล้ว เปียกหัวเปียกหัวเปียก
แต่น้ำกระเซ็นเลยนะคะเมื่อกี้
หัวเปียกกันหน้าดัง
หัวมันเปียก
คลุมที่ขวดแบบนี้
ค่ะ
นับหนึ่ง สอง สามขวดจงหายไป ทั้งวัน มือซ้ายไม่มี
เฮ้ยแสดงว่า
เฮ้ยมือขวา
มือขวา
มือขวาก็ไม่มี
เอ้ย
ทางหลังเปล่า
ดูทั้งสองมือ
หน้า
อยู่ที่ปาก
เออ
ในผ้า
รู้ดีไปหมด
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย นี่ นี่
หนีบไว้
หนีบหนีบหนีบ
ขาขาหนีบเอาไว้
หนีบหนีบ
ไม่มี
ขาหนีบ
ไหนดู
ขาหนีบขวดเอาไว้
ใช่
เดินไอ้เดินดิอ่ะเดิน
เออ
หมุนดิหมุนดิ
มาดู
หมุน
แน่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 
อ่า
เดินดีๆหมุนดิหมุนหมุน
หนีบไว้ เฮ้ยเอ้ยแล้วขวดมันไปไหนอะคะคุณ
เออ
เมื่อหายไปได้ต้องกลับมาได้ครับ
กลับมาได้สิคะ
เออ
แน่นอนอยู่แล้วต้องเสกกลับมา
ดิฉันเชื่อนะเรื่องหายอะไรที่หายไปได้แล้วกลับมาได้อะ
อืม
จริงเหรอ
จริงไอ้นี่ว่าหายไปตั้งหลายเดือนยังกลับมาเล่นต่อได้เลย
ยาย
มันไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามา
เงียบอ่ะ
เมื่อหายไปได้ต้องกลับมาได้แบบนี้
ค่ะ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
มันคนละขวดนะนี่ อะไร
จำได้นี่มันเออขวดน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่คะคุณ
ใช่ครับ
อุ๊ยกำลังอยากกินส้มตำใส่น้ำปลาร้าอยู่พอดีเลยงั้นหนูขอได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอะ
พี่เห็นก่อนพี่เอาก่อน
ก็หนูจะเอาอะพี่
พี่ก็จะเอา
ให้หนูก่อนไม่ได้หรอวันนี้
ให้พี่เถอะ
โอ้ยโอ้
หนูหิวนะพี่นะ
ยพอแล้ว ไม่ต้องแย่งกันนี่แย่งอะไรนักหนามันมีอะไรดีขนาดนั้นถึงต้องแย่งกันเนี่ยฮะ
อ่ะไม่ดีได้ยังไงเพราะน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มเนี่ยนะคะขวดนี้เลยทำจากปลาทะเลเก็บไว้ได้นานสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูทุกคนทำอาหารได้ทั้งต้มยำตำแกง
ใช่แล้วค่ะยังสามารถหาซื้อได้ที่
ครับผม
เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือว่าร้านค้าทั่วไปได้ด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ดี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 
แหมพูดขนาดนี้แล้วหิวเลยผมต้องกลับไปทำส้มตำกินซะแล้ว
เชิญไปนั่งกินน้ำแล้วก็ซับเหงื่อเลยค่ะ
ยินดีครับ
เราลืมแว่นแว่น
โอ
เออพี่คะพี่คะ
แว่น
้
เออนี่ตกลงจะได้ดูดวงกันไหมเนี่ยฮะ
ดูสิคะเซียนตีขยี้คะ
ครับผม
นะอ่ะ วันนี้เซียนตีจะมาทำอะไรในรายการคะ
เอาผมเป็นหมอดูจะให้ผมมาทำอาหารหรือยังไงล่ะครับ
อ้าวเมนูอะไรดีคะ
วิ
เมนูครับมันมีตั้งแต่แกงหมูแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตก
เฮ้
ต้องใส่ด้วยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มถึงจะอร่อย
โอ้
นี่
ยทรายอินอีกแล้ว
นี่ขอโทษถ้าเกิดจะเรื่องดูดวงความแม่นเนี่ยสัมภาษณ์ลูกศิษย์ผมได้เลยไอ้อ่วมนี่เคยดูหมอกับอาจารย์เป็นยังไงหลังจากที่ดูไปแล้วรวยขึ้นหรือยัง
ครับผมเดชะบุญคุณหมอช่วยครับผู้ใดมีวิชาอยากกันอยากแกล้งวิชานั้นอาจเข้าตัวท่านได้ครับท่านประธานโทษก่อนที่ผมจะมารู้จักอาจารย์ครับเมื่อก่อนผมมีบ้านเก่าๆรถคันเล็กๆครับ
แล้วปัจจุบัน
ขายหมดแล้วครับ
อ้าว มันจะดียังไงอ่ะ
มาซื้อบ้านใหม่รถใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับ
อ๋อชีวิตดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้นครับ
ใช่ครับ
อุ้ยตายอยากลองไหมล่ะ
อุ้ย อุ้ยกันดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ครับอืม
เฮ้ย เป็นไรคะเป็นไรคะเป็นไรคะ
อะไรอะไร อะไรเกิดอะไร
มือนิ่มมากครับอาจารย์
เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะเบาเบาได้เบานะไอ้อวม
อืมเดี๋ยวดูให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ของจริงของแท้
อยากจะโดน แน่
แน่
คงต้องดูให้แม่นๆแล้วครับอาจารย์
แม่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
เออเส้นเส้นนี้นี่มันมีเส้นวาสนาขึ้นมาอยู่นี่นะครับเส้นวาสนาเนี่ยเนี่ยกล้องซูมมาเส้นวาสนาขึ้นคู่อย่างเงี้ยนะครับนะนะนะก็กำลังบ่งบอกว่ามีคนแอบชอบอยู่นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
เส้นวาสนาแล้วนี่อะไรเส้นสุพรรณษาเหรอ
เอ่ออันนี้เส้นเส้นสามสี่ห้าอันนี้สามสี่ห้า
อุ้ยไปคนละมุกเขาไปคนละมุกพี่ตีส่งมุกคนไอ้นู่นไปมุกถนน
ผมก็หันมามองพิธีกรแบบช้า
ๆเขาส่งวาสนาสุพรรษาเออเป็นดารารุ่นเก่าไอ้นี่ไปเส้นสามสี่ห้า
อ๋อ อ๋อผมมารุ่นหลังเกิดไม่ทัน
คุณมุ่ง คุณมุ่งไม่คุณไม่ฟัง
ผมมาทันสามสี่ห้าเนี่ยครับ
มีคนแอบชอบเขาเหรอ
มีคนแอบชอบอยู่ครับ
คุณรูปประพันธ์ เป็นยังไง
สันฐาน
ช่วง ร้านมหาสนุก
โอ้โหมาครับพี่ดะ
ได้เลย
พร้อม
ได้เลยน้องโอลิฟ อ้าวน้ำเดือดแล้วใส่ตีนไก่ลงไปพร้อมเครื่องตุ๋นยาจีน จะต้มให้นุ่มเป็นคอลลาเจนเลย พูดแล้วน้ำลายไหล
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยทำได้อยู่แล้วพี่
นั่นแหละ ใส่หมดเลยเหรอ
เอาหมดเลยสิ
เออ
ปิดฝาตั้งเวลาเลยครับพี่ดะ
ปิดฝาตั้งเวลาอย่างนี้ป่ะฮะ
ขี้เล่นนะเราอ่ะ
ก็ต้องอารมณ์ดีหน่อยโธ่ตั้งกี่นาทีดี
สักเจ็ดสิบ
โอเค เดี๋ยวนุ่มๆเลยนะ อยากกินแล้วเนี่ย
ละลายในปากอะพี่ดะผมบอกเลย
รอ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  อ่าสุกแล้ว
เปิดเลยพี่ดะ
โอ้โห หอมไปสิบหกบ้าน ตักเลยน้องโอลิฟ
ได้เลยครับพี่ดะ
พี่ขอจองสามอันนะ
พอเหรอครับพี่ดะแค่นั้น
พอพอนะไม่เยอะนะ
หม้อตุ๋นแรงดันสมายเนี่ยเขาของเขาดีจริงๆนะ ตุ๋นได้นุ่มเปื่อยละลายในปากเลยพี่
โอ้ก็ของสมายเนี่ยของเขาดีจริง
แน่นอนครับ
ดี
ผมแบ่งให้
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับครับแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับ
ครับผมที่ทำอะไรกินครับกลิ่นหอมโชยไปถึงโรงพยาบาลเลยครับ
เรากำลังใช้หม้อแรงดันสมายทำตีนไก่ตุ๋นอยู่ครับผมเปื่อยนุ่มประหยัดเวลารักษาวิตามินสามารถทำได้ทั้งหุง
อุ่น ตุ๋นต้มนึ่งสารพัดเมนูเลยครับ
โอ้โหหม้อนี้สารพัดประโยชน์ดีจริงๆเลยนะครับ
ครับผมแล้วยังสามารถตั้งเวลาในการทำอาหารได้ด้วยนะครับ ตัวหม้อนี่เคลือบสาร non-stick ทำให้อาหารไม่ติดหม้อครับ ส่วนตัวฝานี่ทำจากสแตนเลสอย่างดี บอกได้เลยว่าเวลาปิดล็อกเนี่ยมั่นคงแน่นอนครับ
<laughs> ดีเลยครับอย่างนี้ต้องจัดมาสักหนึ่งหม้อแล้วครับ
ไปส่งที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านครับ
ไปส่งที่บ้านครับ
โอ้ได้ครับผมจัดให้พี่
ได้เลยครับผมสมายเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ลุงตั้ม
ผมกลับมาแล้วครับ
เออไปโรงเรียนมาเนี่ยผลการสอบเป็นยังไงบ้างลูก
ติดที่จุฬาครับ
ติดจุฬาโอ้ลูก มันต้องอย่างนี้สิลูกพ่อเฮ้ย
ดีใจอะไรล่ะพ่อ
ก็ลูกติดจุฬา
รถติดที่จุฬาตั้งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะมาถึงผมหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
ไม่ได้สอบติดที่จุฬา
ไม่ติดโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้
ยพ่อนี่อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
หมอ คุณหมอเฮ้ย คุณหมอโอ้ยอยู่นี่ก็ดีแล้วผมตามหาคุณหมอแทบแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นๆค่อยๆพูดนะครับคุณจุ๊บจิ๊บคุณเป็นอะไรตื่นเต้นอะไรครับ
ครับ เออผมเป็นเป็นคนข้างบ้านหมอครับ
ผมเป็นคนข้างบ้านเดี๋ยวหมอจะรักษาให้นะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
จะรักษาทำไมผมคนข้างบ้านหมอไง
ก็รู้แล้วแล้วคุณจะให้ผมตรวจอะไรครับ
ผมไม่ได้มาตรวจ
เออ
ผมจะมาบอกหมอว่าบ้านหมอกำลังไฟไหม้อยู่
โอ้โหไฟไหม้เดี๋ยวเอาบัวหิมะโปะก็หาย บ้านไฟไหม้
เออ
แล้วแล้วทำไมเพิ่งมาบอก
เพิ่งมาบอกบ้าอะไรเราผมไปตามหาหมอจะไปบอกที่โรงพยาบาลพอไปถึงพยาบาลก็ให้ผมรับบัตรคิวรอคิวชั่วโมงกว่ากว่าจะได้พบหมอพอพบหมอปุ๊บเขาบอกว่าหมออยู่ที่นี่ผมก็เลยรีบมาบอกหมอเนี่ยแหละว่าบ้านไฟไหม้
บ้านไฟไหม้แล้วมาบอกกับป่านนี้ป่านนี้บ้านหมอไหม้หมดแล้วมั้ง
โอ้โหอย่าว่าแต่บ้านหมอไหม้หมดเลยบ้านผมมันไหม้ก่อนหมออีก ผมต้นเพลิง
เอาเอาเชือกรัดบ้านให้แน่นกันไฟลั่นเข้าสู่บ้านหลังอื่น รูปพรรณสันฐานเนี่ยบอกได้เลยนะเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนมีความสามารถมากเนี่ยเส้นความสามารถเขาขึ้นนี่เขาเรียนเสียงคนดังได้หลายคนเออแล้วก็แต่ว่าแต่ว่านี่นี่เขานี่เขาเป็นคนไม่สูงมากเขาสูงประมาณสักร้อยหกสิบไม่เกินร้อยหกสิบห้าประมาณนั้น
ไม่เกินร้อย
นี่นี่นี่
มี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 อะไรอีกไหมมีเรียนอีกไหมยังยังนึกไม่ออกเลย
ก็เรียนเสียงได้
วิเรียนเสียงได้โอ้โหรู้แล้วรู้แล้ว พี่เจแปน
ไม่เอาเจแปนมาทำไมไอ้หนู
ท่านได้แม่สีตางได้ท่านเรวั
นี่แต่นี่อันนี้เก่งกว่าอันนี้เก่งกว่าอันนี้ๆเออนี่ผิวผิวไอ้เจแปนมันขาวไปไอ้นี่ผิวออกคล้ำๆไม่ถึงกระดำแต่ว่านี่เรียนเสียงเรียนเสียงท่านประยุทธ์ได้เนี่ย
รูปพรรณดี
อ๋อนี่รู้แล้ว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  พี่แป้งฝุ่น
ไอ้นั่นนะได้หลายหลายเสียงเหมือนกัน
โอ้
โอ
ใช่
ดำไป
้ ยไปถึงนั่นทำไมคนรู้จักทั่วประเทศที่สำคัญขายสินค้าออนไลน์ขายปลาออกกะแลเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไกลไหมอยู่
ใครอ่ะ
เนี่ยอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นมันชี้มาเนี่ยเนี่ย
ไกลไหม
ใครอ่ะ
พี่นี่ไง
โอ้ย เป็นอะไรดูอะไรเข้าตัวเองอะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ให้น้องเขาอยู่สบายๆเถอะเขาต้องไปนั่งแอบในรถอีก
เออไม่เดี๋ยวนี้ข่าวมันดังโซเชียลมันเยอะกล้องวงจรปิดมันเยอะ
เอาดีๆไอ้วงเอาดีๆดูดีๆ
อ่ะ อ่ะ ดูดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้อืม
เออใกล้อะไรขนาดนั้นอ่ะพี่
ไกลไป
สายตาผมสั้น อ่ะหนูเกิดวันอะไรลูก
วันอาทิตย์ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์นะเกิดวันอาทิตย์
ใช่
อ๋อ
หาตำราหรือว่าหาที่จดไว้
หาอะไรอ่ะ
หาตำราหาตำราเกิดวันอาทิตย์นะอืมเกิดวันอาทิตย์ เกิดราศีเมถุนใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมีแต่ราศี
ไม่มีเศษ
เออเออราศีเมถุนเกิดวันอาทิตย์จะเรืองฤทธิ์พิชิตรัก
เมถุน
ไร้อุปสรรคกวากหนามงามราศี
ขวากหนามหรือเปล่าไม่ขวากหนามอะคะ
ขวากหนาม
ขวาก
อ่าใช่จะพบรักกับผู้ชายฐานะดี
โอ้ย
เป็นว่าที่สอสอพ่อมีตังค์นี่ พออายุสิบห้าชะตา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ตกฮะ
ไม่ต้องสิบห้าแล้วหนูสิบห้ามาหลายป้ายแล้ว
เลยแล้ว
สิบห้าหลายป้ายแล้วเออ
ใช่
แล้วตอนอายุสิบห้าหนูเป็นอะไร
อายุสิบห้าหนูก็อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวบแวบ
โอ้
โอ้โห
ย อะไรไปกันใหญ่แล้วจะได้ดูไหมเนี่ยดวง
อืม
จะเอาลายอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้นะหน้าตาดีสติไม่ดีทุกคนเลยอะ
เออไม่เอาไม่เอาลายแล้ว
เออเออเออเข้าใจตรงกันอ่ะ
อืม เอาโอ้โอ้นี่มีมี
ครับผม อะไร
โฟนอินดีกว่าเราจะมีคนทางบ้านค่ะโฟนอินเข้ามาขอดูดวงทาง
อะไรนะ
ทางบ้านได้ไหม
ได้ได้ได้อ่าได้พอดีเลย
ได้ค่ะ
อ่ะ
ได้จัดไปเลย
สายแรกส่งเข้ามาเลยค่ะปล่อยมาเลยทีมงาน
สวัสดีค่ะ พี่ชมพู่พี่น้องเหมยหลิน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อกอบโกยค่ะ
โอ้โหกอบโกยแหม่ชื่อน่ารวยบอกวันเดือนปีเกิดมาเลยค่ะ
โอ้ย
อุ๊ยอายจังเลยค่ะพี่ชมพู่เออไหนๆก็ก่อนหนูจะบอกอะร้องฟ้ารักพ่อให้หนูก่อนได้ไหมคะ
ให้ร้องโอ้เพลงกำลังดังเลยฟ้ารักพ่อแล้วมันเกี่ยวอะไรคะไม่ไม่ร้องได้ไหมอะ
เออ
ดูดวงเลยได้ไหม
โอ้นะเต้นให้หนูดูหน่อยก็ได้นะคะ พี่ชมพู่ค่
อ๋
อ๋อให้เต้นด้วย
ะ
อ
ค่ะ
อ่ะถ้าเต้นเสร็จแล้วดูนะ
ค่ะ
อ่าอ่าเอางี้พี่พูดเต้นคนเดียวอาจจะเหงาเหงาเหมยเต้นได้ไหม
พอได้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียว
พอได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เป็นเพื่อนเดี๋ยวพี่เป็นเพื่อนมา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 อ่ะ
โอเคโอเคโอเคได้ได้ เต้นเป็นเพื่อนหนูนะ
ฟ้ารักพ่อเออเออเดี๋ยวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อ่ะอยู่เป็นเพื่อนหนูนะอยู่เป็นเพื่อนหนูมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
นี่แหละเต้นเออเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันมา
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค มา
music ฟ้ารักพ่อ
โอ้
เยี่ยมเลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วไม่ไม่เต้นกับหนูล่ะ
พี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะไปยืนเต้นพี่บอกพี่ยืนเป็นเพื่อน พี่เต้นได้แค่ไหนพี่เต้นได้แต่งตัวมาดแมนคุณปานดาราโก
อ่าพอพอเด็
อันนี้ พี่ถนัดเพลงนี้
พอสักทีเถอะพอสักทีเถอะนี่จะได้ดูดวงไหม
แหมทำหน้าหงุดหงิดแต่เมื่อกี้น้องเต้นน่ะหน้าเคิร์มหมดเลยนะสองคนอ่ะ
เออถามจริงๆเลยนะ
วันนี้ทีม ทีมงานอารมณ์ดี
ถามจริงๆเลย
ค่ะ
ยังไง
มีแฟนยัง
เอ้ย
จาน
ทำไมถามเงี้ยคะ
ตรงๆไปเลย
คุยกับหนูก็ได้
จะดูดวงไหม
ดู
ไอ้สายไอ้สายโฟนอินหายไปไหนแล้วอาจารย์
อ่ะโฟนอินโฟนอินอ่ะเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นฟ้ารักพ่อแล้วดูดวงบอกวันเดือนปีเกิดได้เลยค่ะ
เออ เออไม่ดูแล้วค่ะพี่ เพราะหนูเป็นคนเหนือดวงค่ะ แค่นี้นะคะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมันยังไงโอ้ยอย่างนี้ต้องไปเช็คซะแล้ว
เช็คคนทางบ้านเช็คสมอง
อาจารย์เนี่ยต้องเช็คสมองแล้วเจอคนแบบนี้
อ้าวเขาโทรมาแย่
โอ้
ชอบแกล้งคนทาง
ย
โอ้มีสายก่อกวนมาเยอะไหมครับ
บ้านชอบแกล้ง อ่าบ่อยเหมือนกันค่ะอ่ะขอสายต่อไปเลยค่ะทีมงาน
สวัสดีค่ะเซียนตีคุณชมพู่น้องเหมยหลิน
อ่าเสียงน่ารักเชียวมีอะไรจะถามเซียนตีคะ
คือวันก่อนนะคะหนูขับรถผ่านตึกร้างค่ะ
ฮะอย่าบอกนะว่าไปเจอผมแถวๆนั้นอีกอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์ไปทำอะไร
นี่หนีจากคอนโดไปตึกร้างแล้วเหรอ
กะว่าไปแถวที่มันไม่มีคน
ตึกร้าง
คุณไปเจออะไรครับ
อ่าแล้วพอดีหนูอะขับรถไปนะคะหนูว่าเหลือบไปเห็นป้ายที่เขาติดไว้อยู่ข้างตึกอะค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วเร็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 ว
เหรอเออเดี๋ยวครับคุณคุณเออเขาเขาเขียนว่าไงครับ
วิเขาเขียนไว้ว่าขายหรือให้เช่าค่ะ
อ้าว
ตกลงหนูอยากจะถามอาจารย์ว่าเขาจะขายหรือเขาจะให้เช่าอะคะ
อะไรแหมแต่ละคนว่าโทร้คุณก็โทรไปถามเขาสิครับว่าเขาจะขายหรือให้เช่าเบอร์มีไหมล่ะโทรไปถามเขาเลย
โอ ย
เออใจเย็นใจแค่วางวางสายเลยนะคะ สายต่อไปมาเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเมลินน่ารักจังอะ
เฮ้ย
ค่ะ
เออมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
อ่ะผมถามน้องเมลินครับ
เฮ้ยนี่เพชรกระเวกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย รู้จักรู้จักผมด้วยเหรอครับ
รู้สิ
อุ้ยนี่แม่นจริงๆครับ
ไม่แม่นหรอกนั่งคุยอยู่ตรงนี้ไอ้เพชร
อ้าว ทางบ้านสายจากทางบ้าน
สายโฟนอินเสียงเขาอาจจะคล้ายๆ
มันนั่งอยู่นี่มันนั่งอยู่นี่
เออคุณคุณคุณคนทางบ้านคะอันนี้รายการดูดวงค่ะไม่ใช่รายการหาคู่ คุณคะใจเย็นกับเหมยหลินเขาหน่อยค่ะโอ้ยคนจีบกันเต็มไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
มีอะไรมีอะไร
ฮะ
เออผมอยากรวยครับ
อ่ะอยากรวย
อืม
ไม่ยากถ้าอยากรวยแนะนำนะไปทำงาน
อ่ะอ้าว
อ่ะอ้าวอะไร
อ่ะก็ทำงานแล้วก็รวย
หมอดูไม่ได้ทำให้รวยเหรอครับ
โถถ้าทำให้รวยป่านนี้หมอทำรวยแล้วหมอหมอทำให้ตัวเองรวยแล้ว เอางี้ถ้าคุณอยากจะรวย
บอกหมอรวยได้เลิกทำเพลงสักที
หมอรวย เฮ้ย
ไอวิวเก่ายังไม่ขึ้นเลยเอาเพลงใหม่ปล่อยไว้แก
เพลงห้าหกพันแปดพันทำไปเถอะนี่ถ้าอยากจะเอางี้ เอาวันเดือนปีเกิดมา
อ๋อจำไม่ได้ครับ
เอ้า
คุณเป็นคนเถื่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะจำวันเดือนปีเกิดของตัวเองไม่ได้นะฮะ ถ้าจำไม่ได้แล้วจะดูยังไงล่ะเอางี้ เดี๋ยวเปิดดวงให้แล้วกัน
เอาเดี๋ยวนี่คือไม่มีวันเดือนปีเกิดก็เปิดดวงได้เหรอ
เปิดได้ครับ
ก็ดูดูไปงั้นเขาชื่ออะไรนะเพชรกาลเวกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาชื่อเนี่ยมาบวกบวกแล้วเดี๋ยวเปิดดวงให้เอ้ยไอ้อวม
ครับ
เปิดดวงให้เขาเลย
อ่าเดี๋ยวท่องคาถาให้นะครับ
ท่องคาถาเดี๋ยวรวยเลย
อืม
อ่าพนมเปญไว้นะครับ
พนมมือ
พนมมือ
ให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พนมเปญเพราะ
ครับผม
ไปนึกถึงทำไมที่นู่น
ว่าอันนี้จะเป็นคาถาเขมร
ครับ <coughs> มาไงพนมเปญ
โอมอนันตปัจจเยอปติเทเทนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้คาถาของอาจารย์หน่อยไม่เอา
กำลังจะข้ามตมไปเขมร อ๋อเอาภาษานู้นเลย
มาไง มาไงตั้งแต่พนมเปญแล้วมึงอยู่ๆก็
ไปเรื่อยขยันแต่เช้าแล้วเนี่ย
ครับผม
ใส่นอนเยอะ
เอาคาถาอื่นของอาจารย์หน่อยไม่ได้ไม่ได้
โอเคอนันติเปตยัตอปติทัตทัตคายอปัตติยายอปติพัตพัตตาอปัตติยาอปติปัตปัตปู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 
โอ้โห
ไม่ไม่
สุดยอดไม่น่าเชื่อ
ไม่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่น่าเชื่อนะไม่เหมือนซ้อมด้วย คุณทางบ้านคะเออคุณไม่น่าเชื่อคุณเกิดอะไรขึ้นคะฝั่งนั้น
อยู่ๆครับผมก็ได้รับมรดกพันล้านจากป้าข้างบ้านเออไปละไปละแค่นี้นะ
เฮ้ย
วิสุดยอดมากเลยอาจารย์ Amazing มากๆ
ก็ผิดหวัง
ทำไมอ่ะ
พันล้านข้างบ้านมันก็คือตำลึงอย่างเดียว
เฮ้ย
ไม่ใช่มรดกเหรอคะ
มรดกไหนข้างบ้านมันพันมาบ้านมันนั่นแหละ
เอานี่นี่เชื่อไปแล้วเนี่ยท่องคาถาเสร็จแล้วคนรวยเลยอ่ะ
โอ้โหคาถาอะไรก็รู้มั่วซั่ว
อุ้ยอาจารย์อาจารย์มีสายเข้ามาใหม่อีกแล้ว
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เอ้ามีอะไรครับคุณยาย
เอ๊ะ
รถหนูหายค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมรู้ว่าเขาแก่แล้วเสียงเขาเด็กนะ
เดี๋ยวจะเด็กเดี๋ยวจะเด็กตัวเล็กๆนี่ไปพูดอยู่ในรูไหนเนี่ยเราอะ
อ่าอ่า เสียงเหมือนการ์ตูน อ่ามีอะไรคะเมื่อกี้บอกอะไรนะช่วยด้วยช่วยด้วยเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไรคะ
มีอะไรให้ช่วยครับ
รถหนูหายอะค่ะ
ฮะ
รถหาย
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 รถอะไรหายไปรถอะไร
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์รถอะไรหายวะ
ฮะ
เฮ้ยงั้นหารถให้เหรอถ้า
ตัวนี้
ได้ค่ะ
อย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาเอาตัวช่วยผมมาช่วยหาแล้วกันครับลูกศิษย์ผมคนนี้ครับไปพบกับเขาเลยดีกว่าไลออน
ได้ค่ะ
come on man
ว้า ว ไวหน่อยได้ไหมคะ เหมือนไอตัวเมื่อกี้เลยค่ะ ไอตัวเมื่อกี้เล่นแล้วค่ะสโลอ่ะ
อุตส่าห์ไปเรียนสโลกับมันมา
ไม่ต้องเรียนละค่ะนี่ยังไม่ทันโชว์อะไรเหงื่อแตกพลั่กแล้วเราอ่ะ
ชุดมันร้อนนะดิ
จะใส่ทำไมนั้นหา
เขาบอกว่าเป็นนักมายากล ดนตรีมา
โอ้ เสกมาแล้วหนึ่งดอกและดอกนี้ให้ใครคะ
ดอกนี้นี่ ให้คุณคนสวยครับ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมันไม่ต้องโชว์เด่นแล้วไม่ต้องโชว์คุณไม่ต้องโชว์เด่นแล้ว
เอา
คุณคะแล้วแล้วหารถตอนไหนคะเนี่ย
ฮะหารถเหรอครับ
ให้มีคนทางบ้านรถหายเขาให้มาช่วย
โอ้ยถ้าหารถต้องนี่เลยครับ Double J Garage รถสวยมีทรงราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มคลั่ง
ว้ายชายอินได้เร็วมาก เดี๋ยวก็ส่งใบเรียกเก็บที่บ้านนะคะ
เอาล่ะ
ค่ะทำอะไรได้อีกเนี่ยเอาโชว์อะไรได้อีก
โชว์ได้อีกครับ
หารถหาอะไรหรืออะไรได้
จับตาดูดิครับ
เอาอะไร
ของหายผมสามารถเสกกลับมาได้
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคุณหลวงคุณหลวงเดี๋ยวก่อนขอของ
เหมือนกันยังไง
ก็ฉันมาจากกทม
กรุงเทพ
ไม่ใช่กลางทุ่งมหาสารคามนี่เอง
เดี๋ยวมหาสารคาม
อ๋อเออนั่นแหละ
ไอ้นี่เนี่ยเล่นอะไรผิดก็น่ารักไปหมด
พ่อมากเอ้ยก่อนเก่าที่เจ้าจะเกิดก่อนจะกำเนิด
เอ้ย
มนุษย์
จะบ้าแล้วไม่ใช่ทำขวัญนาค